กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ เมื่อร้านดังได้โพสต์ข้อความประกาศว่า ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าปังชาแล้ว พร้อมสงวนสิทธิ์ห้ามลอกเลียนแบบทำซ้ำ ดัดแปลง แก้ไข และห้ามนำชื่อแบรนด์ปังชาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปใช้เป็นชื่อร้าน หรือใช้เป็นชื่อสินค้าเพื่อจำหน่ายค่ะ จนเกิดกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตและนักกฎหมาย โดยส่วนใหญ่มองว่าการที่จะไปห้ามใครทำบิงซู หรือน้ำแข็งใสใส่ชาไทยไม่ได้ค่ะ จากนั้นทางร้านดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจของทางร้าน โดยระบุว่าร้านอาหารลูกไก่ทองและร้านปังชา ขอประกาศชี้แจงถึงกรณีข้อความในโพสต์ที่ได้มีการโพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดียของทางร้าน ทางร้านขออภัยที่มีการสื่อสารและทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ที่ผ่านมาจากกระแสที่เกิดขึ้น ทางร้านลูกไก่ทองและปังชามิได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดค่ะ แต่ได้มีการสอบถามและหาปรึกษาแนวทางร่วมกันชี้แจงกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งออกมาชี้แจงณที่นี้ พร้อมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ล่าสุดกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นอีก เมื่อร้านขนมปิ้งชาและเครื่องดื่มในจังหวัดเชียงราย โดยในชื่อร้านมีคำว่าปังชา ซึ่งเปิดมาตั้งแต่ปี 2564 เผยว่ามีทนายส่งแจ้งเรียกค่าเสียหาย 102 ล้านบาท ถ้าไม่จ่ายมีบวกค่าปรับอีกวันละ 10,000 บาทต่อ 1 ร้าน ซึ่งทางร้านมี 2 สาขาค่ะ ขณะที่ดร.พีรพัฒน์ฝอยทอง ทนายความชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่าคำตอบในเรื่องนี้จะอยู่ที่มาตรา 6 อนุ 1 ของพรบเครื่องหมายการค้าครับ มาตรา 6 เครื่องหมายการค้าอันพึงรับจดทะเบียนได้ ต้องประกอบด้วยลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ อนุ 1 เป็นเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะบ่งเฉพาะคำว่าลักษณะบ่งเฉพาะหมายถึงเครื่องหมายนั้นต้องไม่มีลักษณะธรรมดาสามัญของสินค้าหรือบริการนั้นๆ ถ้าเราทำบิงซูหรือน้ำแข็งใสแล้วใส่ขนมปังราดด้วยชาเย็น ลักษณะสามัญของมันคือขนมปังชาเย็นน้ำแข็งใสแปลว่าถ้าเราจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ ต้องไม่มีลักษณะสามัญของสินค้าเหล่านั้นค่ะ แต่ถ้าเราจะจดโดยมีคำสามัญลงไปด้วย เราจะต้องสละสิทธิ์คำดังกล่าว คือเราจะไปหวงกันไม่ให้คนอื่นใช้คำเหล่านั้นไม่ได้ครับ สิ่งที่เราจะจดเครื่องหมายการค้าได้ ต้องเป็นพวกรูปฟอนต์ที่มีลักษณะเฉพาะของทางร้านเท่านั้น ดังนั้นในกรณีนี้ผมเห็นว่าทางร้านยังสามารถใช้ชื่อร้านเดิมต่อไปได้ ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาช่วยให้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องค่าเสียหายในเมื่อเรามีสิทธิ์ใช้ชื่อร้านปังชา เขาก็เรียกค่าเสียหายไม่ได้ครับ ถ้าถูกฟ้องจริง ก็สามารถไปต่อสู้ที่ศาลได้อย่างแน่นอนครับ